นะครับ ซิมผี บัญชีม้า ใครที่มีอะไรอยากถามก็พิมพ์ไว้นะครับ พิมพ์ไว้เดี๋ยวตอบให้ เดี๋ยวตอบให้ น่าจะมีเวลาถึงเที่ยงคืน ถึงเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่มีใครถามอะไรก็ปุ๊บปั๊บก็จบ ก็จบนะครับ ส่วนมากเป็นคนใต้ครับ คือมีคนบอกผมว่าฟังแล้วเสียงแปลกๆ ถูกครับ ปกติผมก็พูดใต้ครับ มันจะออกทองแดงนี่มันจะเป็นเรื่องธรรมดา ลองพูดใต้ก็ได้นะครับ พูดใต้ ก็ลองเดี๋ยวผมลองพูดดู แล้วก็จะกลับไปดูว่ามันเหมือนที่เขาพูดกันในทีวีไหมนะครับ ซิมปี้บัญชีมาครับ ซิมปี้บัญชีมานิดเดียวครับ เอ้า คนที่กดมาคนแรกก็คือเมียผมเองนะครับ กดหนึ่งมาครับ แสดงว่ายังไม่นอนนะครับ ยังไม่นอน <laughs> ก็รับความรู้ไปนะครับ ถ้างั้นก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลย เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่า ไอ้ซิมผีบัญชีม้าเนี่ยเป็นกฎหมายใหม่ กฎหมายที่เพิ่งบังคับใช้ แล้วเราจะเรียนรู้ไปว่า คุณจะอ่านกฎหมายยังไงนะครับ คุณจะอ่านกฎหมายยังไง นี่ครับ หน้าตากฎหมายมันอยู่อย่างนี้ครับ ต้องลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ ลงในราชกิจจานุเบกษา นี่ครับ เขาจะบอกว่าหน้าที่เท่าไหร่ เล่มที่เท่าไหร่ ตอนที่เท่าไหร่นะครับ ราชกิจจานุเบกษาลงไว้วันที่เท่าไหร่ นี่ครับ 16 มีนาคม 2566 นะครับ กฎหมายนี้ชื่อว่านะครับ พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พุทธศักราช 2566 นะครับ 66 เวลาคุณอ่านกฎหมายเนี่ย ดูตรงนี้นะครับ ว่าลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าไหร่ ลงในราชกิจจานุเบกษาวันที่เท่าไหร่นะครับ นี่ให้ไว้นะวันที่เท่าไหร่ครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กฎหมายจัดตราไว้ที่นี่ครับมาตรา1พระราชกำหนดนี้เรียกว่าเนี่ยนี่คือชื่อของเขานะครับ นี่คือชื่อของเขา พระราชกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2566 ครับนี่คือชื่อของเขา มาตรา2เนี่ยเขาจะบอกว่าพระราชกำหนดนี้ให้บังคับใช้ตั้งแต่วันถัด จากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ทำไมประกาศถัดจาก ประกาศภายหลัง180 วันประกาศหลังจาก90 วันนะครับ คุณดูตรงนี้ให้ดีนะครับ ถ้ากฎหมายใหม่ที่มันไม่เคยมีกฎหมายมาเลยเนี่ยครับ บังคับใช้ได้เลย เพราะว่ามันจะไม่กระทบกับใคร แต่ถ้าเป็นกฎหมายที่มีกฎหมายเก่า บังคับใช้อยู่แล้วเนี่ย เขาจะเว้นระยะไว้ครับ ถ้าเกิดมีคนถูกจับกุมคุมขัง จะได้ มีเวลาปล่อยตัวนะครับ อันว่าเรื่องกฎหมายนะครับ เขาว่าไว้ว่าครับไม่มีผลย้อนหลังให้เป็นโทษ กับใครทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นคุณให้บังคับใช้ได้ นี่คือกฎหมายนะครับ กฎหมายที่ตราทั้งหมดเนี่ย มันออกมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์ กฎหมาย ถ้าเกิด กฎหมายที่ไม่อัปเดตแสดงว่ามันดีอยู่แล้วครับ แต่กฎหมายถ้าแก้เขาจะแก้ให้ดีกว่าเดิมนะครับ นี่คือ พระราชกำหนด มาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมันเกี่ยวอะไรกับบัญชีม้านะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะครับเรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วครับหลอกกันฉ้อโกงกันโชครีดทรัพย์ทาง โทรศัพท์ทางออนไลน์นะครับ ผมจะข้ามไปเลยนะครับ เขาจะบอกว่าให้เนี่ย กฎหมายเนี่ย ให้สถาบันการเงินนะครับสถาบันการเงินเนี่ย สามารถเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าได้ครับ เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม นี่คือเขาตรากฎหมายไว้เพื่อเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้นะครับกฎหมายนี้นะ หลักๆคือมาตรา7มาตรา7มาตรา7คือ ผู้เสียหายนี่สามารถแจ้งให้ ธนาคารครับหรือว่าเจ้าของ เบอร์โทรศัพท์เนี่ย เครือข่ายเนี่ย อายัดบัญชีได้ครับ เมื่อก่อนต้องไปที่สถานีตำรวจเพื่อลงประจำวันและเอาประจำวันมาที่ธนาคาร กฎหมายเขาเห็นแล้วครับว่ามันลำบาก ว่ามันไม่ทันการเขาเลยแก้ขึ้นมาครับ แก้ขึ้นมาให้เป็นมาตรา 7 คุณไปแจ้งอายัดได้เลยตามเบอร์โทรตามคอสาย ของธนาคารเนี่ยคุณแจ้งก่อนได้เลย แจ้งก่อน แล้วก็ให้คุณทำการเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ภายใน72ชั่วโมงคุณดูข้อนี้นะครับ คุณไปแจ้งอายัด แล้วค่อยไปแจ้งร้องทุกข์ที่ พนักงานสอบสวนภายใน72ชั่วโมง นะครับ นี่คือหลักการของเขา มาตรา8เนี่ยคุณจะแจ้งที่ไหน มาตรา8คุณจะแจ้งที่ไหน มาตรา8เนี่ย ให้คุณแจ้งนี่ครับ สถานีตำรวจใดในราชอาณาจักร หรือกองบัญชาการ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.เนี่ยได้ครับ โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ที่เขาเปิดสายด่วน ให้แจ้ง เรื่องออนไลน์นะครับ นี่คือกฎหมายรองรับอยู่แล้ว สำหรับกฎหมายใหม่นะครับ มาตรา9นี่คือหลักของเขาครับผู้ใดเปิดหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีเงินฝาก บัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ของตน โดยมิได้มีเจตนาใช้เพื่อตน ที่เกี่ยวกับตนเนี่ยเกี่ยวข้องหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้หรือยืมใช้ เลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนทั้งนี้โดยประการที่รู้หรือควรจะรู้นะครับ เน้นตรงนี้นะครับรู้หรือควรจะรู้นะครับ ว่าจะนำไปใช้ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือความผิดอาญาอื่นใด ต้องระวังโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3ปี หรือปรับไม่เกิน 300,000 บาทนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับ โทษนี่หนักนะครับหนักกว่าลักทรัพย์นะครับ ค่าปรับหนักกว่านะครับลักทรัพย์ปรับ 60,000 นะครับ นี่ปรับ 300,000 นะครับปรับ 300,000 เปิดให้ใช้บัญชีหรือหมายเลขโทรศัพท์ของผู้อื่น ถ้าคุณเปิดแล้วคุณเอาไปให้ผู้อื่นใช้ โดยที่รู้หรือควรจะรู้นะครับ คือข้อควรจะรู้เนี่ยทุกคนมันควรจะรู้หมดแหละครับ ว่าคนอื่นเอาหมายเลขโทรศัพท์ของคุณไปใช้คนอื่นเอา บัตร ATM ของคุณไปใช้บัญชีธนาคารของคุณไปใช้เนี่ย ต้องรู้ครับว่ามันก่อให้เกิดอาชญากรรมได้ ข้อนี้ปิดประตูเลยครับ ถ้าเกิดคุณโดนข้อหานี้ก็จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 300,000 บาทนะครับ ต่อมามาตรา 10เนี่ย ผู้ใดเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือไขข่าว พวกนี้คือพวกที่ รับจัดหาซิมม้า ซิมผีบัญชีม้านะครับ โทษจำคุกตั้งแต่2ปีถึง5ปีนะครับ ตั้งแต่คือคุณออกสตาร์ทที่2ปีนะครับ ตัดสินต่ำกว่านี้ไม่ได้ ตั้งแต่2ปีถึง5ปีออกสตาร์ท2ปีถึง5ปีนะครับ หรือปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ มาตรา 10มาตรา 11นะครับ นี่คือเหมือนกันแต่ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ เบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับมาตรา 11จำคุกตั้งแต่2ปีถึง5ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท นี่คือซิมผี บัญชีม้า ตามกฎหมายนะครับ ตามกฎหมาย กฎหมายใหม่ที่ออกมา ทีนี้คุณเห็นแล้ว ทุกคนเห็นแล้วว่ามันมีโทษยังไง มันมีโทษแบบไหน อย่า เปิดบัญชีให้คนอื่น อย่าเปิดหมายเลขโทรศัพท์ให้คนอื่น นะครับ ผมจะบอกว่ามันจะมีผลกับคุณยังไง จะมีผลกับคุณยังไง ถ้าคุณไปกู้เงินแล้วเขาให้เปิดบัญชีให้เขา สิ่งที่จะตามมาคือเขาเอาบัญชีนี้ไปหลอกคนอื่น เขาเอาบัญชีนี้ไปหลอกคนอื่นแล้วก็คุณจะโดนหมายจับ คุณจะโดนหมายจับคดีฉ้อโกง ซึ่งหนึ่งบัญชีของคุณเนี่ย หนึ่งบัญชีของคุณนะครับ เขาจะหลอกทุกที่ หลอกที่โน่นที่นี่ที่นั่น หลอกเมืองกาญหลอก สงขลาหลอกเชียงใหม่ แล้วมันจะมีหมายจับของคุณอยู่ทุกที่ครับ อยู่ทุกที่ครับ คุณต้องไปรายงานตัว ถ้าเกิดไม่อยากโดนจับแต่ถ้าคุณไม่ไปรายงานตัวคุณจะต้องโดนจับและคุณจะเสียเวลา มีคนคุยกับผมว่า ก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกคนมันเป็นเหมือนกันหมดแหละครับ ที่คุณอยู่ต่อหน้าลูกคุณ สามีคุณ แม่คุณ คุณบอกว่าคุณไม่ได้ทำหรอกครับ แต่ว่าหมายจับมันออกไม่ได้ครับ ฉ้อโกงเนี่ย มันออกไม่ได้ ถ้าเกิด ไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอเนี่ยคุณปิดใครก็ปิดได้แต่คุณปิดตัวเองไม่ได้ แล้วทีเนี้ยคุณจะโดนหมายจับทั่วไปหมด เขาจ้างคุณเปิดบัญชี 2,000 นะครับ คุณเสียหายไม่รู้เท่าไหร่ แล้วผมจะบอกว่า ถ้ามันไม่มีบัญชีม้าเนี่ยมันไม่มีซิมผีเนี่ยไอ้พวกนี้ทำงานไม่ได้ ไอ้พวกนี้ทำงานไม่ได้ที่คุณเห็น Facebook แล้วเขาขายเพจที่น่าเชื่อถือเขาใช้วิธีการนี้ครับ เขาใช้วิธีการซื้อซิมผีนี่ครับซื้อมาเยอะๆแล้วก็เปิด Account เพื่อจะมากดไลค์กดไลค์กดไลค์ ที่คุณเห็นว่า มีคนกดถูกใจ 20,000 คน ขายโทรศัพท์แล้วคุณเชื่อเขาใช้วิธีนี้ครับกฎหมายออกมาแก้หมดแล้ว กฎหมายออกมาแก้ ให้คนดีๆได้ทำงานได้ ใช้ชีวิตได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ตอนนี้นะครับ แล้วคุณจะบอกว่าผมไม่ได้ทำผิดฉันไม่ได้ทำผิด คุณแค่เปิดนะครับ มีโทษจำคุกแล้วครับเปิดให้คนอื่นใช้เนี่ย จำคุกไม่เกิน3 ปี ข้อหานี้ไม่ต้องช่อครับ ไม่ต้องช่อถ้าตรวจพบว่า หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณเปิด ใช้ในการหลอกคนอื่น คุณโดนไปก่อนครับ1ข้อหาไม่ต้องคิดเรื่องว่าจะหลอกไม่หลอกจะเสียเงินไหมครับข้อหานี้รัฐเป็นผู้เสียหายคุณฟังให้ดีนะครับ คีย์มันอยู่ตรงนี้ครับคีย์มันอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าผู้เสียหายจะยอมความให้คุณหรือไม่ รัฐเป็นผู้เสียหายในการเปิดบัญชีม้าเปิดซิมผี ไม่ต้องต่อสู้เลยครับข้อนี้ไม่ต้องต่อสู้เลยครับ เมื่อก่อนมันก่อนที่กฎหมายนี้จะออก ผมเคยไปทำคดี แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ที่คนอื่นจดทะเบียนเนี่ยเราตามไปถึงนะครับ ไปตามถึงที่คนจดทะเบียนเขาก็เป็นที่สำหรับขายซิม เขาบอกผมว่า จะมาเอาอะไรกับคนทำมาหากินครับ ผมก็บอกว่า ซิมที่คุณขายไปเนี่ย มือปืนมันเอาไปใช้ ใช้เสร็จแล้วมันก็ปิด ถ้าคุณไม่ขายให้มันเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้ ตอนนี้ผมขอบคุณมากที่มีกฎหมายนี้เข้ามานะครับ ที่มีกฎหมายนี้เข้ามาเราจะได้ทำงานกันง่ายขึ้นนะครับ สำหรับ ซิมผี บัญชีม้า สรุป อย่าเปิดให้ใคร ถ้าไม่อยากโดนจับ อย่าเปิดให้ใครนะครับ อย่าเปิดให้ใคร ผมเพิ่งจับไป แล้วไปส่งไกลด้วยนะครับไกลด้วยนะครับ ถามว่า ปัญหาคือ จะได้ประกันตัวไหม ปัญหาคือประกันตัวแล้วจะมีเงิน กลับบ้านไหมนะครับ ไม่คุ้มกันครับอย่าทำ ใครที่มีอะไรสงสัยสอบถาม พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ พิมพ์เข้ามาได้เลย วันนี้เราไม่ได้เปิดสายนะครับ ไม่ได้เปิดสาย ให้คุณดู ผมให้เวลา อีกสัก5 นาที ถ้าใครไม่มีอะไรสงสัยสอบถามก็ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันไปนอน นะครับ ย้อนดูได้ ถ้าเกิดใครเข้ามาทีหลังก็ย้อนดูได้ครับ ทุกอย่างเนี่ยผมเขียนไว้ในหนังสือผมหมดนะครับ ผมเขียนไว้ในหนังสือผมหมด2 เล่มเนี่ย110 เรื่อง ที่ผมเชื่อว่า มีคนถามเยอะมาก ให้คุณได้รู้ ถ้าใครอยาก จะรวบทีเดียวก็ซื้อเป็นหนังสือแต่ถ้าไม่อยากซื้อก็พยายามติดตามไว้นะครับก็ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยคุณถามได้เลยคุณทัก inbox มาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ผมจะตอบให้ผมตอบให้ทุกคน ไม่ต้องเกรงใจนะครับอยากรู้ก็ถามมาได้เลย คือคุณจะว่ายังไง คุณ จะด่าจะว่าอะไรยังไงก็ใส่มาใน inbox เลย ไม่มีปัญหา นะครับผมเข้าใจว่าการจะทำให้คนรักตำรวจเนี่ยมันยาก แต่ถ้าใครได้ประโยชน์จากตำรวจไปเนี่ยเขาก็รัก นะครับ ตอนนี้ หน้าจอผมมัน สี่ทุ่ม52 สี่ทุ่ม55 ถ้าใครไม่มีอะไร จะสอบถามเดี๋ยวก็เราก็แยกย้ายนะครับ ถ้างั้น ไม่มีปัญหา เดี๋ยวผมแถมให้ มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่เพิ่งไปเจอมา ลักทรัพย์นายจ้าง ลักทรัพย์นายจ้าง วิธีการต่อสู้เนี่ย เหตุมัน คือนายจ้างเนี่ยเขาไม่ได้ส่งความ การครอบครองให้กับใครนะครับ มันจะเข้ายักยอกไม่ได้ นายจ้างไม่ได้มอบการครอบครองให้กับใคร มันเข้าลักทรัพย์อย่างเดียวนะครับ ทำไมกฎหมายมันถึงแรงครับ เพราะว่า เขาจ้างคุณมาทำงาน คุณเอาเงินของเขาไม่ได้เอาของเอาเครื่องมือเครื่องใช้ของเขาไม่ได้ โทษมันสูง ปัญหาก็คือ สู้กันประเด็นไหน สู้กันประเด็นไหน มีประเด็นเดียวแหละครับที่คุณจะต่อสู้ได้คือ ทรัพย์ที่ได้มามันไม่ปกติ นะครับ ยึดครองยึดถือไว้เพื่อ เป็นหลักประกันกับค่าจ้าง ก็ว่ากันไปนะครับ ลักทรัพย์ นายจ้างเสมอไม่มียักยอกยอมความไม่ได้ มีคนถามมาครับ สำหรับ อีก1 นาทีนะครับ ถ้าไม่มีใครจะถามอะไรก็ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกย้าย โอเคได้เวลาอันสมควรแล้ว สี่ทุ่ม55 หน้าจอผม ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับ ไม่ถูกหลอก ไว้เจอกันใหม่ครับแยกย้ายกันหลบหนีครับ